ต่อไปเป็นแท็บอัลบั้มครับ ในแท็บนี้จะเป็นการจัดการรูปภาพในหัวข้ออัลบั้มบนหน้าสมุดเยี่ยมของเราครับ วิธีการใช้งานจะคล้ายกับหน้าจัดการรูปภาพปกของสมุดเยี่ยมครับ อันดับแรกนะครับ เลือกรูปที่ต้องการอัปโหลดครับ ช่องรายละเอียดจะเป็นการเพิ่มข้อความที่จะแสดงใต้รูปครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว คลิกปุ่มอัปโหลดครับ อันนี้ครับ เมื่ออัปโหลดสำเร็จระบบจะขึ้น successfully uploaded ครับ รูปภาพที่อัปโหลดจะปรากฏข้างใต้ของหน้าครับ หากต้องการลบให้กดปุ่มรูปถังขยะ และกดปุ่ม delete ครับ ในขั้นตอนนี้ผมยังไม่ลบนะครับ กดปุ่ม cancel ก่อนครับ จากนั้นเรามาเพิ่มรูปถัดไปกันครับ ให้ทำเหมือนเดิมครับ คือเลือกรูปก่อนครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดครับ จากนั้นกดปุ่มอัปโหลดครับ จะได้รูปที่เพิ่งอัพเพิ่มเข้ามานะครับ มาดูผลลัพธ์กันครับ จะเห็นว่าในหัวข้ออัลบั้มนะครับ จะมีรูปภาพปรากฏขึ้นมาแล้วครับ